ขอบคุณคุณย่านะครับ ที่ให้ของขวัญเกอร์ครับ ก็ขอให้คุณย่ามีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ และถูกหวยรางวัลที่ 1ด้วยนะครับ จบแล้วครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อน อธิษฐานเร็ว ตั้งใจ เอาพ่วงเดียวให้ดับทั้งหมดเลยนะ
เชื่อไม่น่าล่ะ เรียกว่าอย่างนั้นอันนี้เชื่อไหมว่า
อย่าแหลอย่าแหล
ไม่ดับนั่น
ไม่ดับเลย
เนี่ย แล้วบอกเมื่อกี้มันโดน
ไม่เป็นไรพี่ไปอยู่ตรงนั้นพอดีไง
อ่ะเดี๋ยวค่อยให้ของขวัญนะเดี๋ยวไม่ทิ้งเดี๋ยว
ไปขอพรก่อนขอพรก่อนยายขอเราจะมากุ้งก่อนให้ค่อยพรก่อน
ตัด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 
เออสาธุ
สาธุขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ อย่าขี้ใจน้อยต้องเข้มแข็ง ชีวิตต้องอดทน
ต่อเลยก็ยังไม่หมด
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะจ๊ะ อายุมั่นฝันยืนขอให้เก่งๆด้วยลูก
ต่อไปป้ากุ้งป้ากุ้งขอพรป้ากุ้งขอพรครับขอพร ยกมือเขารู้สาธุ
ขอให้ติ๊กเกอร์โตขึ้นนะ เป็นที่รักของทุกคน คนเห็นคนรักคนชอบนะ ขอให้ไปที่ไหนหน้าที่การงานนะเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะลูกหล่อ
เก่งๆด้วย
วันนั้นก็ผู้หญิงก่อนนะวันนั้นผู้หญิงก่อนนะหนู รูปหล่อถ่ายรูปไปแล้ว
ตัดเละหมดเลย
เอาก็ไม่หาถ่ายไว้
เอากับข้าวมา
คนเก่งลูก
ครับ
ไอ้คนเก่งเย่
ครับ
โอเค
โอ้ย
คนแดงมาก
ปากเก่งๆนะลูกนะคนเก่งนะอร่อยไหมของตัวเอง
ผมเองก็หมดเหรอครับ
เห็นแล้วค่ะ
อย่าร้องนะ
ที่บ้านจะได้กินทุกคน
มานี่ย่าทำให้
ก่อนที่เมย์คือกินเค้กเรียนไป
มินี่ถัดมา
ถามว่า
พูดกูอีกด้วย
ก็กินด้วยกินสองอย่างเลยไม่ได้ไม่กินอย่างเดียวนี่
แล้วพอแล้ว
อื
ไม่หวงหรอกเขาแบ่งหมดทุกคนเอ้า
ม
คุณค่ะเฮียด้วยทำสวยๆทำสวย
จุ๊บเฮียด้วยจุ๊บเฮีย
มองกล้อง มองกล้องด้วยค่ะมองกล้อง
ๆจุ๊บเฮีย
มองกล้อง
จุ๊บปากด้วยจุ๊บปาก
เฮ้ย เฮ้ย บ๊ายบาย
อ่ะตักป้อนเฮียคำหนึ่งเร็วๆตักป้อนเฮียหน่อย ตักป้อนเฮียวันเกิดเฮียต้องป้อนเฮีย
ก็กินเยอะไปกว่าหนึ่งแล้ว
เอาเลยเอาเลยให้เฮียให้เฮียป้อนเฮีย
ก็ยังนึกไม่ออกเดี๋ยวนึกออกบอกจะบอก
มันทำไมมัน
เออไปโอเค
อยากได้อะไรก็
คิดเอา
เก็บตังค์ซื้อเองนะครับ อวยพรยังไงไม่เป็น ก็ขอให้เรียนเก่งๆนะครับ
เอ อโอเคแค่นั้นแหละโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ของดีอันหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ให้ของดีรอแป๊บนึง